สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูทรง รองทรงสั้นนะครับ เปิดสูงนะครับ ผมจะขึ้นด้วยหวีนะครับ เปิดสูงเลยนะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ ผมจะเปิดสูงไปเลยนะครับ ตามที่ลูกค้าขอนะครับ
ไปตัดผมอยู่ไหนไปตัดกัน
ค้าขอแบบ เปิดสูงๆแล้วก็เบอร์1นะครับ จะไม่เอาขาวนะครับ แล้วก็ไว้โจรสักประมาณเบอร์1นะครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ หัวนี้ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะครับ เป็นผมเส้นใหญ่แล้วก็ชี้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ชี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะตัดยากนิดนึงนะครับ เปิดหวีนะครับ หรือถ้าใครจะเปิดด้วยฟันรองก็ได้นะครับ ใส่เป็นฟันรอง 1.5 นะครับ ต่อไปครับ ผมมาใช้เป็นเบอร์1นะครับ เบอร์1ไถขึ้นสูงไปเลยนะครับ สูงเหมือนหูบนเลยนะครับ เหมือนรองทรงสูงไปเลยนะครับ ไถแบบนี้ไปเลยนะครับ ต่อไปครับโยกฟันลงนะครับ แล้วก็สะบัดนะครับ เชื่อมกับหวีที่เราเคยขึ้นไว้นะครับ นะครับ ถ้าตรงไหนยังไม่เชื่อมก็ใช้หวีเก็บอีกนะครับ ตัวนี้เปิดสูงนะครับ หัวคนไทยค่อนข้างจะไม่ค่อยอยากตัดให้นะครับ แบบนี้นะครับ เพราะหัวไม่ มันไม่เหมือนหัวคนยุโรปนะครับ หัวยุโรปจะทุยนะครับ แต่นี่ลูกค้าขอนะครับ ค่อนข้างจะ ตัดยากนิดนึง แต่ลูกค้าชอบแบบนี้นะครับ ก็เลยจัดให้ครับ แต่ทรงนี้ ผมว่าถ้าขึ้นสูงแบบนี้ผมว่าเหมาะกับ พวก คนยุโรปนะครับ เป็นลูกค้าขอแบบสูงๆสั้นๆนะครับ เบอร์1นะครับ ต่อไปผมใช้เป็น ฟันเปล่านะครับ ถอดฟันรองออกนะครับ หัวนี้ผมตัดด้วยแบตเตอรี่ที่ไม่ใช่ฟันเฟสนะครับ ถ้าใครอยากให้เงาสวยๆก็ใช้เป็นฟันเฟส2ชั้นนะครับ นี่ผมมาลองแบตเตอรี่ที่ ไม่ใช่ฟันเฟสนะครับ เป็นฟันธรรมดานะครับ ตรงไหนดำก็ใช้หวีเก็บเอานะครับ ต่อมาครับ ด้านข้างครับ ใช้เบอร์1เหมือนกันครับ ไถสูงไปเลยนะครับ ไปเชื่อมกับหวีที่เราขึ้นไว้นะครับ ก็โยกฟันนะครับ ถ้าขึ้นสูงเราก็โยกฟันลงหน่อยนะครับ แล้วก็สะบัดเชื่อมนะครับ นี่ครับ มันจะประมาณนี้นะครับ เป็นรองทรงสั้นนะครับ ผมเรียกว่ารองทรงสั้นนะครับ ทรงนี้เหมาะสำหรับหน้าร้อนมากเลยนะครับทรงนี้ แล้วก็ พวก กลุ่มสูงวัยนะครับ จะชอบตัดแบบนี้นะครับ สั้นๆนะครับ แบบดูแลง่ายๆนะครับ ผมชี้นี่ค่อนข้างจะตัดยากนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับเบอร์หนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการประมาณนี้นะครับ คือไม่เอาขาวไม่เฟดนะครับ ให้อยู่สักเบอร์หนึ่งนะครับ เป็นตอนะครับ ไว้กัน จรนะครับ แลกเปลี่ยนเทคนิคนะครับ ไม่ได้มาสอนนะครับ แล้วแต่ ชอบนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แต่ถ้าใครเก่งแล้วก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ต่อไปครับการขอบนะครับ ก็มาใช้หวีเก็บนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนกันนะครับ เทคนิคการตัดด้านบนนะครับ ผมชี้ จะตัดแบบไหนนะครับ ทรงนี้คือ ทรงที่ลูกค้าต้องการนะครับ คือลูกค้าเอาแบบมาให้ดูนะครับ ตัดตามแบบนะครับ ผมก็ ไม่รู้ว่าชื่อทรงอะไรนะครับ ผมเรียกเป็นง่ายๆเลยครับ รองทรงสั้นไปเลยนะครับ ว่ามันง่ายดีนะครับ บางคนก็จะเรียกเป็น crop นะครับ crop อะไรสักอย่างนี่แหละครับ ผมว่า เรียกให้มันง่ายก็คือคนไทยน่าจะ เข้าใจง่ายหน่อยนะครับ ก็รองทรงสั้นไปเลยนะครับ นี่ครับ ผมชี้ให้แนะนำให้ตัดเหมือนในคลิปนะครับ ไปจับแบบกลีบส้มนะครับ ต่อมาก็ใช้เป็นกรรไกรฟันปลานะครับ ซอยปลายให้พลิ้วนะครับ ง่ายๆไปเลยนะครับ เนี่ย ยกขึ้นมาแล้วก็ซอยปลายนะครับ ครับตรงไหนหนาก็นี่ครับ ตามคลิปไปเลยนะครับ มันจะพลิ้วนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ เซตก็ได้ไม่เซตก็ได้นะครับ ทรงนี้นะครับ ถ้าเซตก็จะเซตแนวสไปซี่นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม